สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องกฎหมายไทยเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าทั้งน่าสนใจแล้วก็อาจจะทำให้หลาย ๆ คนประหลาดใจได้เลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของคดีอุทลุมครับ เป็นกฎหมายที่ว่าด้วยความสัมพันธ์ในครอบครัว ซึ่งมันมีความละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนมาก ๆ เลยครับ อ่าลองนึกภาพตามกันดูนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเรามีข้อพิพาทเรื่องทรัพย์สิน หรือว่าสัญญาอะไรสักอย่างกับคุณพ่อคุณแม่ของเราเองเลยเนี่ยคำถามก็คือเราในฐานะที่เป็นลูกเนี่ยนะจะฟ้องร้องท่านที่ศาลได้หรือเปล่า โอ้โห นี่แหละครับคำถามที่พาเรามาสู่ใจกลางของเรื่องในวันนี้เลย เอาละครับ เพื่อให้เราเข้าใจหลักการนี้แบบชัดๆ เลยนะ ไม่มีวิธีไหนดีไปกว่าการไปดูเรื่องจริงกันครับ เราจะไปเจาะลึกคดีที่เกิดขึ้นจริง ๆ ซึ่งสู้กันไปจนถึงศาลสูงสุดของประเทศ ก็คือศาลฎีกาเลยทีเดียว เรื่องราวของคดีนี้มันเริ่มต้นขึ้นง่าย ๆ เลยครับ ก็คือเมื่อลูกคนหนึ่งตัดสินใจยื่นฟ้องคุณแม่แท้ๆของตัวเองต่อศาล ซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของข้อพิพาททางกฎหมายที่มันซับซ้อนขึ้นมา ทีนี้มาดูในรายละเอียดกันหน่อย ในคำฟ้องเนี่ยฝั่งลูกเขาอ้างว่าก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิต คุณพ่อกับคุณแม่ได้ตกลงขายที่ดินผืนหนึ่งให้เขาเรียบร้อยแล้ว แต่พอคุณพ่อเสียไปปุ๊บ คุณแม่กลับไม่ยอมโอนที่ดินให้ เขาก็เลยต้องมาฟ้องศาลไงครับ เพื่อจะขอให้ศาลบังคับให้คุณแม่โอนที่ดินผืนนั้นมาเป็นของเขาตามสัญญา แต่ว่าเรื่องนี้มันยังไม่ทันได้ไปสู้กัน ในประเด็นที่ว่า เอ๊ะ ตกลงมีการซื้อขายกันจริงหรือเปล่าเลยนะครับ เพราะว่าคดีนี้มันดันไปชนเข้ากับกำแพงกฎหมายที่ต้องบอกว่าพิเศษแล้วก็ทรงพลังมากๆของไทยเราซะก่อน ซึ่งกำแพงนี้เขาเรียกว่าคดีอุทลุมครับ ไอ้กำแพงที่ว่าเนี่ยนะครับมันเรียกว่าคดีอุทลุม พูดให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยก็คือ คดีที่ผู้สืบสันดานอย่างเช่นลูกหรือหลาน ไปฟ้องร้องบุพการีของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่า หรือว่าตายายก็ตาม แล้วข้อห้ามที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่หลักการที่พูดกันลอยๆนะครับ แต่มันถูกเขียนไว้เป็นกฎหมายแบบชัดเจนเป๊ะๆเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวบทกฎหมายข้อนี้กันดีกว่า และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าหกสอง เขาเขียนไว้ชัดเจนและเด็ดขาดมากๆเลยว่า ผู้ใดจะฟ้องบุพการีของตนเป็นคดีแพ่ง หรือคดีอาญามิได้ เป็นประโยคสั้นๆนะครับ แต่ว่าทรงพลังอย่างยิ่งเลย แล้วพอมีกฎหมายข้อนี้อยู่คำถามคือศาลฎีกาจะตัดสินคดีพิพาทเรื่องที่ดินที่เราคุยกันมาตั้งแต่แรกยังไง ไปดูคำวินิจฉัยของศาลกันเลยครับ ทีนี้มาดูกระบวนการคิดของศาลกันบ้างครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมาก ท่านไล่ดูเป็น step เลยนะ step แรก คนที่ฟ้องเนี่ยเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า ใช่ step สอง คนที่ถูกฟ้องคือคุณแม่แท้ๆ ซึ่งก็คือบุพการีนั่นเอง ก็ใช่อีก step สามคำขอคืออะไร อ๋อ ขอให้โอนที่ดินมาเป็นของตัวเอง แล้วก็มาถึง step สี่ซึ่งเป็นจุดที่แบบชี้ขาดเลยครับ ศาลมองว่าการฟ้องแบบนี้เนี่ยมันเป็นการฟ้องเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของผู้ฟ้องล้วนๆเลย พอองค์ประกอบมันเข้าล็อกเป๊ะๆแบบนี้ศาลก็เลยสรุปได้ทันทีครับว่า คดีนี้เป็นคดีอุทลุม ฟ้องไม่ได้ จบเลยครับ นี่แหละครับคือประเด็นชี้ขาดที่ทำให้เราเห็นภาพเลย ศาลมองว่าเป้าหมายสูงสุดของการฟ้องครั้งนี้ ก็คือเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของผู้เป็นลูกล้วนๆเลย ไม่ใช่การทำหน้าที่ในฐานะอื่นใดทั้งสิ้น ซึ่งกฎหมายข้อนี้เนี่ยนะครับศาลมีการตีความที่ค่อนข้างเคร่งครัดมาก คือท่านจะแยกชัดเจนเลยว่า ถ้าเป็นการฟ้องเพื่อจะเรียกร้องผลประโยชน์เข้าตัวเองแบบตรงๆ อย่างเช่น ขอให้โอนทรัพย์สินมาเป็นของฉันนะ แบบนี้เนี่ยจะถือเป็นคดีอุทลุมทันที แล้วก็ทำไม่ได้ แต่ถ้าหากเป็นการฟ้องในฐานะอื่น อย่างเช่น เราเป็นผู้จัดการมรดก แล้วต้องฟ้องเพื่อรวบรวมทรัพย์สินไปให้ทายาทคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง แบบนี้ก็อาจจะยังพอทำได้อยู่ครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าบทสรุปและสิ่งสำคัญที่เราต้องจำให้ได้จากกรณีศึกษานี้ มันคืออะไร ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดที่เราต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทยได้วางหลักการที่ชัดเจนแล้วก็หนักแน่นเอาไว้เลยว่า ห้ามไม่ให้ลูกฟ้องร้องบุพการีของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายเพื่อเรียกร้องผลประโยชน์เข้าตัวเองโดยตรงนะครับ นี่แหละครับ คือแก่นแท้ของคดีอุทลุมเลย และทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าชวนคิดมากๆเลยครับว่า การมีอยู่ของกฎหมายที่มันพิเศษแบบนี้เนี่ย มันสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรมของไทยในเรื่องของความกตัญญูและความสัมพันธ์ในครอบครัวได้อย่างไรบ้าง เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ